ตอต่อนี้ไปพึงพากันตั้งใจให้ดีเวลานี้เรามาประกอบความเพียรกันบุคคลผู้ที่ตื่นตัวกลัวต่อความทุกข์นั่นแหละผู้นั้นถึงจะมีความขยัน มันเพียนถ้ายังมองไม่เห็นทุกข์ในวัตาสงสารอันนี้อยู่ตราบใดบุคคลผู้นั้นจะไม่ผากเพียนพยายามจะเป็นผู้นิ่งนอนใจเพราะว่าความทุกข์นี้มันเกิดมาจากเหตุ ถ้ามันไม่มีเหตุทุกข์ก็ไม่มีเหตุนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าตัณหาแหลเป็นเหตุให้เกิดทุกข์วันนี้ตัณหานั้นใครเป็นผู้สร้างขึ้นมาปัญหามอยู่ตรงนี้ ก็ตัญหานั่นก็จิตแลเป็นผู้สร้างขึ้นมามันจึงมีได้ถ้าจิตไม่สร้างมันขึ้นมาแล้วมันไม่มีตัญหานะผู้ใดไม่ฝึกจิตใจของตัวเองให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลผู้นั้นก็ถูกตัณหามันครอบงำเอา เพราะว่าตัณหานี่มันติดสอยห้อยตามดวงกิตดงนี้มาในสงสารขนานานับไม่ถ้วนแล้วทีนี้มาปัจจุบันนี้เมื่อผูใ้ใดฝักใฝ่ในการบุญกุศลเข้าไปมีจิตเลื่อมใสศรัทธ,ธาเชื่อมั่นในบุญกุศลว่าจะพาตนให้พ้นทุกข์ไปได้ เช่นนี้แล้วขวนขวายในบุญในกุศลไม่ท้อไม่ถอยตัณหามันก็ไม่ได้ช่องมันไม่ได้ช่องที่จะมาครอบงำจิตใจทำให้ใจมันเสื่อมจากบุญจากคุณอันประเสริฐนั้นดังนั้นสิ่งที่จะ มาละง,งับตันหานี่มันจึงอยู่ที่บุญกุศลบุคคลใดเกียรคร้านบำเพ็ญบุญกุศลผู้นั้นก็ตกเป็นทาสของตันหาอยู่เรื่อยไปเป็นนักบวชก็เหมือนกันถ้าเกียรคร้านทำความเพียร ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วตัณหามันก็ย่อมมีอิทธิพลเหนือจิตใจของนักบวชผู้นั้นตัณหามันเผาโรนจิตใจเอาเดือดร้อนก็อยู่ไม่ได้ศึกออกไปกลไยเป็นทาสของตัณหา เป็นคนเจ้าชู้มายาเป็นผู้มากมากในกามคุณจนทำคนให้เสียคนไปก็มีบุคคลผู้ปล่อยให้ตันหามันครอบงำจิตใจถ้าเป็นครือหัดผู้ครองเรือนกับ เป็นเหตุให้ได้ประพฤติผิดมิจฉาจารกรรมเรียกว่าไปทำชู้กับเมียของคนอื่นถ้าเป็นผู้ชายก็ดีถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปทำชู้กับสามีของคนอื่นนี่ที่ท่านกล่าวว่าประพฤติผิดในกามนั่นไะ เดี๋ยวไปแย่งชิงเอาของรักของชอบใจของผู้อื่นอันนี้มันก็เป็นบาปเป็นโทษแหละแล้วตัณหามันก็ไม่ใช่มีแต่เท่านั้นท่านกล่าวว่าตัณหามีทังร้อยแปดตุ้นตัณหาเกิดจากทางตา ตัณหาเกิดจากทางหูตัณหาเกิดจากทางจมูกตัณหาเกิดจากทางลิ้นตัณหาเกิดจากทางกายตัณหาเกิดจากทางใจตัณหาเนี่ยมันมีทางเกิดได้หกทางอย่างนี้แหละ แล้วตัณหาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสในธรรมารมต่างๆหมเนียตัณหานี่จัดเป็นอดีตร่วงมาแล้วก็มีจัดเป็นอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึงก็มีตัณหาเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็มีเช่นบางคนระลึกถึงเรื่อง ผลหลังที่ล่วงมาแล้วเป็นอารมณ์เข้าไปก็เกิดราคะตัณหาขึ้นมาเกิดความทะเยอทะยานอยากขึ้นมาบุคคลมาปารพบถึงเรื่องอนาคตบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาแล้วก็ก่อให้เกิดความอยากความทะเยอทะยานว่าอนาคตต่อไปเราจะต้องทำอย่างนั้นเราจะต้อง มีอย่างนั้นเราจะต้องได้ลาบได้ยศอย่างนั้นเอาวิตกไปในความอยากมันก็ปะทุขึ้นในใจอย่างแรงชาว่า,าปารพถึงปัจจุบันนี่ปัจจุบันนี่ตนยังไม่มีอะไรตนมีอะไรแล้ว เมื่อยังไม่มีอะไรก็อยากมีอยากได้ขึ้นมาอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้สารพัดแต่มันจะอยากไปเนี่ยความอยากท่านจึงเรียกว่ามันมีตั้งร้อยแปดอย่างพันประการพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสไว้ว่า นัตถิตันหาสมานทีแม่น้ำเสมอด้วยตันหาไม่มี <c oughs> บรรดาแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายย่อมไหลหลังทั้งเทลงไปสู่มหาสมุทรทะเลมหาสมุทรทะเลไม่เคยล้นฝั่งเลยนี่ฉันใด ตันหาความอยากของมนุษย์เรานี่ก็พ้องอยู่เป็นนิดเหมือนอย่างน้ำทะเลนั่นเองอะความอยากของมนุษย์เราไม่มีเวลาอิ่มอิ่มไม่เป็นผู้จะอิ่มได้ก็ต่อเมื่อมาสั่งสมบุญกุศลให้เกิดขึ้นในตน มาพยายามภาวนาสำรวมอินทรีย์หกนี้ให้ตั้งมั่นอยู่ภายในคือว่ามีสติสัมปชัญญะเพ่งเข้ามาภายในทวนกระแสจิตเข้ามาภายในให้มารู้อยู่ในปัจจุบันนี้ มีสติห้ามจิตไม่ให้คิดพุ่งไปในอารมณ์ต่างๆที่น่ารักใครพอใจนี่แหละจะเป็นเหตุให้ตัณหามันไม่ลุกลามขึ้นในใจได้ก็อาศัยการทวนกระแสจ,จิตเข้ามาตั้งอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ทสรงสายกระแสจ,จิตให้ไหลไปภายนอก มากเกินประมาณถ้าว่ามันจะอยากได้อะไรก็ให้มันอยากพอประมาณอยากพอสมกับกำลังความสามารถของตนที่จะหาได้ไม่ให้มันอยากเกินกำลังวาสนาบารมีสติปัญญาของตนเช่นนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์หลาย ไอ้ที่ตัณหาที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นี่หมายถึงความเพลิดเพลินยิ่งันว่าความเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสในธรรมารมต่างๆมดเนี่ยเพลินจนเกินขอบเขตจนลืมตัวไป ลืมทำบุญกุศลลืมทำความดีต่างๆจนลืมบาปลืมบุญตัญหามันจูงใจให้ไปทำบาปก็ไปกับมันระลึกไม่ได้เลยว่าบาปนั่นมันจะตามสนองให้ตนเป็นทุกข์ทางในปัจจุบันและเบื้องหน้านึกไม่ได้เลย ตัญหามันฉุดคล้าเอาแล้วนี่หมายมายเอาตัณหาประเภทเหล่านี้แหละที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุให้คนเราไปเสวยทุกข์อยู่ในนรกอบายภูมิให้พึ่งพากันเข้าใจถ้าว่าพูดโดยตรงแล้ว ก็หมายเอาตัณหาอยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์อยากประพฤติผิดในกามอยากกล่าวมุสาวาทอยากดื่มสุราเมรัยกัญชายาฟินเฮโรอินบุรีมูเรียตัณหาความอยากกระทำในสิ่งที่ มันเป็นบาปเป็นโทษเหล่านี้นะนี่เราเรียกว่าตัณหานน่จะพาไปตกดรกไปเป็นเพลตเป็นอสุรกายไปเกิดในกำเนิดสัตว์ดิรจฉานก็เพราะตัณหาประเภทนี้เองเ่ะให้เข้าใจถ้าบุคคลใดมาละตัณหาประเภทนี้ได้แล้ว ตัณหานอกนั้นมันก็ไม่ถึงกับให้ไปตกนรกอบายภูมิเพียงแต่มันพาให้วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเองอก็ยังดีนี่ผู้ที่ละตัณหาอันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษอย่างนั้นได้แล้วมันก็เป็นคนใจบุญแหละถ้าเป็นคน ใจบาปแล้วมันละไม่ได้เลยตัณหาประเภทนั้นเป็นคนประกอบไปด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจเสมอเสมอมา,มาเมตตาตนนึกถึงตนก่อนอื่นแล้วทั้งหมดแหละทําอย่างไรหนอเราจึงจะพ้นจากทุกนี้ไปได้ทุกขอะไรแล้วก็ทุกแก่ทุกเจ็บทุกตายนี่แหละ ทุกอย่างหนึ่งก็ทุกใจอ่ะทุกเกิดความเศร้าโศกความเสียใจพิไลลำพันความทุกโทมนัดคับแขนใจเพราะมันปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังแล้วก็มัวแต่มาทุกมาโศกอย่างเงี้ยนี่ท่านเียว่าทุกใจทุกกายนั่นได้แก่ทุกเกิดจากความแก่ชรลาภาพของร่างกายอันนี้ ทุกเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนร่างกายอันนี้ให้ทุรนทุรายไม่เป็นปกติอยู่ได้ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนว่าเป็นทุกข์มากทีเดียวเจ็บแต่ละทีเนี่ยมันกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงถึงกับร้อง ให้ควรคลางต่างๆน,น,นานาดินรนกระสับกระใสนั่นแหละความทุกข์เกิดจากความเจ็บป่วยโรคภัยเบียดเบียนร,ร่างกายอันนี้นะแต่บุคคลผู้ไม่มีวิจารณญาณทุกข์ก็ปล่อยให้ตนทุกข์ไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ดำริเลยว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงอย่าพ้นจากทุกเหล่านี้ได้ไม่ไม่ได้คิดหรอกคนผู้หลงผู้เมา,เามันทุกข์ก็เสวยทุกข์ไปทนทรมานไปอย่างนั้นแหละอา้าวบางทีรักษาโดยหยุกยาไปผัดหายมาพอโรคภัยหายมาแล้วมีกำลังดีแล้วหรือหมดทุกสิ่งทุกอย่างลืมความทุกข์ในการเจ็บการป่วยนั่นนะ ไม่ได้เอามานึกมาพิจารณาให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายเพราะฉะนั้นมันจึงพ้นจากทุกในโลกนี้ไปไม่ได้คนเรานะเนื่องจากว่าไม่เบื่อไม่เบื่อต่อความทุกข์ความตายมันก็ยิ่งเป็นภัยอันร้ายแรงต่อชีวิตนี้ เพราะว่าความตายนี่มันมาตัดรอนให้พัดพากจากทุกสิ่งทุกอย่างอา้าวมีร่างกายมาแล้วจิตใจนี่มันก็หวงว่าร่างกายของตนอยู่ทีนี้เมื่อความตายมาถึงเข้าแล้วมันก็จำใจจำจากจำภาคกันไปบางคนก็เสียดายอะไรไม่อยาก ภากจากร่างกายอันนี้ไปแต่ก็จำใจต้องพัดภาคจากไปเพราะหมดบุญหมดวาดสนาที่ได้ทำมาแต่ก่อนแล้วก็ตั้งอยู่ไม่ได้ชีวิตนี้นะชีวิตนี้มันอยู่ด้วยบุญด้วยกุศลที่แต่ละบุคคลทำออกมาแต่ชาติก่อนมันมาอุปถัมภ์บำรุงไว ท่านพอหมดบุญหมดกรรมมานั้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้นะต้องแตกดับทำลายลงไปเหมือนตะเกียงโคมไฟที่อาศัยไส้อาศัยน้ำมันจุดไฟเข้าไปก็ลุกโรลงไปไฟก็ไหม้น้ำมันน้ำมันก็แห้งไปเรื่อยไปเรื่อยไปน้ำมันก็น้อยลงน้อยลงพอ น้ำมันมันก็กจวนจะหมดแสงไฟมันก็หลีลงไปโดยลำดับอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อบุญกุศลมันน้อยลงน้อยลงเข้าไปเท่าใดแล้วร่างกายนี้มันก็หมดเลี้ยวหมดแรงไปอ่อ,อนเพลียไปลูกไัยก็เบียดเบียนไป มีแต่สุดโทมไปโดยลำดับไปอย่างนั้นแหละมเมื่อถึงเวลาจวนจะตายอย่างจริงเข้าแล้ววันนี้ก็ธาตุทตั้งสี่นี่ก็ดับลงดับลงธาตุไฟก็ดับลงไปไออุ่นในกายนี่ก็ไม่ค่อยมีคําดูเย็นตั้งแต่พื้นเท่าขึ้นมาเย็นตั้งแต่ศีรษะลงไป ไปรวมกันอยู่หน้าอกนั่นพอลมหายใจหมดลงไออุ่นที่อยู่ปรากฏอยู่หน้าอกนั่นก็หายไปจิตก็อาศัยอยู่ในร่างนี้ไม่ได้เลยบน้นี้ต้องถอนตัวออกจากร่างนี้ไปนี่แหละลักษณะแห่งความตาย มันค่อยตายทีละน้อยละน้อยไปแต่อยู่ในปัจจุบันนี้มันก็ค่อยตายทีละน้อยละน้อยไปเหมือนกันร่างกายอันนี้แต่คนไม่รู้สึกตัวหรอกไม่รู้สึกตัวว่าตนกำลังตายไปอยู่เรื่อยๆไปอยู่น่นจนว่าจวนมันจะหมดลมหายใจนั่นจึงจะว่าตนตาย มันเป็นอย่างนั้นความหลงความเมาของคนเราเนี่ยสำหรับผู้ไม่เมาแล้วจะต้องภาวนาเพ่งพิจารณาร่างกายนี่เสมอเสมอ,สมอพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของมันลักษณะแองความไม่เที่ยงของร่างกายนี่มันเป็นอย่างไรก็มัน มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆไปนี่ลักษณะห่งความไม่เที่ยงนะ่ะก mm ็ hmm. ผู้ใดช่างสังเกตดูแล้วมันก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนี่เรื่อยไปแหละอาหารที่รับประทานเข้าไปเอาไฟาธาตุย่อยส่วนละเอียดเอาไปเลี้ยง เชนต่างๆของร่างกายอันนี้นะให้สดชื่นอยู่ได้มก็เมื่ออาหารอันละเอียดนั่นแหละมันไปหล่อเลี้ยงร่างกายทุกส่วนนี้แล้วมันก็หมดอายุของมันลงกลายออกมาเป็นเหงื่อเป็นไข่เป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะไปถ่ายเทออกไป นี่ความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้มันเป็นอยู่เงี้ยแล้ววันนี้ถ้าไม่มีอาหารอื่นเข้าไปหล่อเลี้ยงไว้เกิดหิวขึ้นมาแล้วกระวนกระวายแล้วไฟธาตุมันไม่มีอาหารจะเผาจะย่อยมันก็เผากระเพาะลำไส้ให้ร้อนเผา ชวนในคนเราสเสวงหาอาหารกันเลยวะนี่รับประทานเข้าไปเมื่อไปถึงกระเพาะเข้าไปแล้วธาตุไฟมันก็ย่อยอน,นี่ก็ทำให้ความหิวโหวยอันนั้นความร้อนกระเพาะลำไส้อันนั้นมันระง,งับลงไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อมันย่อยอาหารไปหมดแล้วมันไม่มีอาหารอื่นจะให้ย่อยมันก็ เขากระเพาะลำไส้ให้ร้อนอกีกอยู่อย่างนี้แหละความไม่เที่ยงของร่างกายอันนี้นะีต้องได้วอา,อาหารจากภายนอกโน่นมาหล่อเลี้ยงไว้จึงพอประทังประทังอยู่ได้เนี่ยถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วร่างกายนี่ก็สูบผอมลงไปในที่สุดก็แตกทำลายลงเท่านั้นเอง ในขณะที่ร่างกายมันเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นแหละมันก็กระทบกระทั่งกับจิตจิตก็รู้สึกไม่สบายอยู่เรื่อยมาอย่างนี้แหละหิวข้าวก็กระทบกับจิตกระหายน้ำก็กระทบกับจิตนั้นปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์กับจิตนั่นแหละเป็นทุกข์ อย่างนี้นะเดี๋ยวนี้เรียกว่าโรคประจําวันทุกประจําวัน mm hmm. หิวนอนไม่ได้นอนอ้าวจิตใจก็อ่อนเปี้ยเพียแรงลงอย่างนี้แหละทําการงานหนักเกินไปอ้าวก็เป็นทุกข์กระใจนั่นแหละเป็นทุกข์ไปกระทกกับใจดวงนี้แหละ mm hmm. เป็นอย่างนั้นความทุกข์ เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอย่างนี้แหละอะก็สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาเพราะมันบังคับไม่ได้มันไม่เป็นไปตามใจหวังถ้ามันบังคับได้แล้วมันใครลนะ่ะจะให้มันแปรปรวนแตกดับไปได้ร่างกายอันนี้ใครก็ไม่ต้องการอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ไม่เป็นแล้วถ้าบังคับได้อะแต่นี่มันบังคับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุเทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราได้พิจารณาให้มันเห็นเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราของเขาอะไรนี่ก็ให้มันเห็นแจ้งตามเป็นจริงอย่างนี้มันจะได้คลายความยินดียินร้าย ในรูปในนามนี้ลงถ้าผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนอยู่นั้นก็ยังละอุปทานนี้ไม่ได้ดอกแต่มันก็เป็นเหตุให้ละความยึดความถือนี่เบาบางไปเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่เว้นจากบาปจากโทษตั้งๆนั่นแหละมานะถ้าผู้ใดไม่ ยังเห็นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนอยู่มันจะละบาปบางอย่างก็ยังไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวกับการอาชีพต้องหาอาหารมาเลี้ยงร่างกายอันนี้กลัวร่างกายอันนี้มันจะแตกจะดับจะทุดโทรมไปง่ายๆพยายามหาอาหารมาเลี้ยงมันมันจะ เป็นบาปเป็นโทษยังไงก็ช่างเพราะว่าห่วงร่างกายอันนี้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปลักไปช่อไปโกงเอาของผื่นเอาเป็นของตนหมนี่นี่แหละคนเราได้ทําบาปเพราะถือมั่นว่าร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาถ้าเห็นแจ้งว่าไม่ใช่ของเราแล้วอย่างนี้เราก็เลือกหาเ่ยหาอาหารมาหล่อเลี้ยงมันอะ การหาอย่างไรมันไม่เป็นบาปเป็นโทษมันก็หาไปได้มาเท่าไหร่ก็เลี้ยงมันไปเท่านั้นเลยถ้าไม่ได้ทำบาปแล้วหาอาหารมาเลี้ยงมันมันจะแตกแกดับไปไว้กว็าตามเรื่องมันนะมันจะแตกก็แตกไปพอถึงจะทำบาปมาเลี้ยงมันเท่าไหร่ เมื่อถึงเวลามันหมดบุญเก่านั้นแล้วมันก็ตายมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกายอันนี้นะต้องต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนั้นมันถึงละบาปได้คนเรานะต้องลงเห็นอนัตตาเลยเห็นว่าร่างกายอันนี้ไม่ใช่ตัวตนแล้วจะไปใช้ร่างกายวา,าจานี้ไปทำบาปผู้เสวยทุกข์ก็เป็นจิตตน่นจังหาก ร่างกายมันเจไดเลยสวยทุกอะไรแล่ามันแตกดับลงไปมันก็ไปเป็นดินเป็นน้ำอยู่ในของเก่าเนี่ยส่วนบาปกรรมนั่นมันนำัวงจิตนีสิไปเกิดในนรกอบายภูมิให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนู่นออผู้จิตที่ฉลาดจิตที่มีปัญญามันเห็นแจ้งในไตรลักษณะญาณอย่างนี้แล้ว มันก็เว้นจากบาปจากโทษต่างๆเหล่านั้นได้รีบเร่งบำเพ็ญบุญกุศลเข้าไปไม่รู้รู้ว่าอินทรีย์บารมีของตนยังอ่อนอยู่ก็พยายามสั่งสมบุญกุศลเข้าไปให้แก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับมันต้องเป็นอย่างนี้แหละผู้ภาวนาผู้ฝึกผลอารมณ์จิตใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะก็ ย่อมได้ปัญญาอย่างน้อยก็าสามารถละบาปอากุศลออกจากดวงกิจนี้ได้ปิดประตูอภัยอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้นตายแล้วไม่ได้ไปสู่อบายภูมิมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปท่านผู้บำเพ็ญอินทรีย์ให้แก่กล้าเต็มรอบแล้ว ท่านก็สามารถละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานถ้ายังไม่เต็มที่ก็โดยเอกเทศบางท่านก็ละได้โดยสิ้นเชิงอย่างนี้แหละการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่นับว่าเป็นอุบายละตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นไปได้โดยลำดับ ดังแสดงมา